อื้อหื
เสร็จเรียบร้อย
อ สีสันน่ารับประทานมากกันเลยทีเดียวชูถาดหน่อยครับชูถาดหน่อยครับคุณแพรวพ้ราว
มาแล ว นี
นี่เลยนะครับเมนูของเราวันนี้ครับไปไปแสตกกันเลยครับ
่ ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไมเคิลตาโปครับผม
<laughs> ผู้ใด
แมงวัน
เจ้าตี มื้อนี้ค่ะได้เมนูค่ะทอดทอดปลาซอย
ครับ
ทอดปลาขาวซอยแล้วก็จะเฮ็ดป่นปลาทูแห้งพี่น้องเกี๊ยวปลาทูแห้งนะคะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้แหละคือ
อืม
อืมอิหยังก็คือวัต
วัตถุดิบของเราในวันนี้
วัตถุดิบของเราในวันนี้เอาแบบเชฟดู
คุณแพรวพราวครับวันนี้เรามีวัตถุดิบนะฮะที่เป็นปลาสร้อยนะครับแห้งแล้วก็ปลาทูแห้ง
ปลาทูหน้าแหลม
ปลาทูปิ้งหน้าแหลมด้วยนะครับวันนี้เราจะทำอะไรกินแล้วครับคุณแพรวพราวครับ
เอ่อ วันนี้เราก็จะมาทอดนะคะ
วันนี้เราจะมาทอดปลาสร้อย
ค่ะ
ขาวนะครับคุณผู้ชม นี่เราทำกระทะนะครับตั้งไฟอย่างดีนะฮะ ครัวของเรานี้ถูกออกแบบมาโดยวิศวกรรมวิศวกรระดับโลกเลยนะฮะ
ฮะ บอ <laughs>
<laughs> ตอนนี้รอน้ำมันเดือดครับคุณแพรวพราวครับ
จ้าหลังจากน้ำมันเดือดแล้วนะคะคุณหมกฮวกขาเราก็จะ
ครับ
นำปลาสร้อยลงไปทอดได้เลยนะคะ
โอ้โห ปลาขาวสร้อยนะครับโดนน้ำมัน
อุ้ยระวังไฟนะคะ
นะครับมันก็จะเป็นสภาพนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ดิฉันว่าไฟมันแรง นี่นะ
วันนี้เราจะมาทำทอดปลาสร้อยกันนะครับ โอ้ พอปลาสร้อยโดนน้ำมันก็จะเหลืองอลามงามตามากเลยทีเดียว เราจะทอดกี่ตัวครับคุณแพรวพราววันนี้
อ่าประมาณเจ็ดตัวค่ะ
เราจะทอดเจ็ดตัวนะครับพอดีรับประทานนะครับ โอ้โห ปลาสร้อยนี้เป็นปลาสร้อยเขื่อนนะครับ นะ เป็นปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาติกันเลยทีเดียว ทอดพอกับกานี่นะฮะ ไม่ต้องทอดเยอะนะครับ เอาทอดพอกินวันนี้ นะครับเพื่อที่จะไปกินกับน้ำพริกปลาทูนะครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทอดปลาเสร็จแล้วเราก็จะมาตำน้ำพริกปลาทูนะครับ เป็นสูตรของคนอีสานของเรานี่เองนะครับโดยการที่เราจะใส่ผัก ย่างลงไปนะฮะ
เอี่ยง
ผักปิ้ง
พริกตัวนี้
เออพริกกี่ลงไปนะฮะ
โอ้ขี้เดียดอันผู้ภาคนี่
<laughs> นี่ครับเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราจะเผ็ดท้องเรานะฮะเพราะเมื่อคืนนี้ผมเข้าห้องน้ำไม่ขาดสายเลย อ่าตำพริกแล้วก็กระเทียมลงไปนะครับ
กระเทียมใส่จักสองเงียง
ฮะ
สองเงียง
สองกลีบนะครับใส่กระเทียมสองกลีบนะครับ
อ่า แปลให้ด้วย เพราะเพราะว่า เอฟ ซี มาถามว่าแพรวพราวว่าซั่นคำว่าใจนี่คือหยัง
ใจก็คือการที่เราแงะ
<laughs>
แกะแกะเอาชิ้นเนื้อนะฮะออกจากกระดูกหรือว่าก้างนั่นเองนะครับก็คือคำว่าใจ
แกะ
นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาอีสานเป็นภาษาไทยก็ยากหน่อยนะครับเพราะว่าภาษาอีสานนั้นเข้าใจยาก เราก็ตำให้ละเอียดเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ วันนี้เราได้ปลาทูจริงๆนะฮะเพราะว่ามีสองตัว
หืม
ถ้ามีสามตัวจะเป็นปลาทีนะฮะ
อ๋อ
ถ้ามีตัวเดียวก็เป็นปลาวัน
หืม <laughs> ปลาว่านหรือปลาว่าน
ปลาวันปลาวันก็คือหนึ่งนะฮะอันนี้ปลาทูครับปลาสอง
จ้ะเอามา
เสร็จแล้วเราก็จะใจเนื้อมันใส่นะครับ หรือว่าแทะเนื้อมันออก
แกะ
แกะหัวมันออกก่อนนะหัวอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ใจ โอ้โหเนื้อปลาทูนะครับจาก ลุ่มน้ำอเมซอนนะฮะ
ข่อยว่าแล้ว
ปลาทูชนิดนี้ต้องเอาจระเข้เป็นเหยื่อนะครับถึงจะได้มันมา
<laughs>
โอ้โหก้างนะฮะก้างแววพราว
ก้างก็รับผิดชอบผู้ใดไผมันปากไผปากมันแล้ว
อืม นี่ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยตัวดีเลยก้าง นะฮะตัวหนึ่งก็จะคงจะพอดีในการกินนะครับที่จริงเวตอนที่เราไปตกมามันได้ตัวใหญ่กว่านี้
ไปไปตกเอาตินี่
พอเรามา เรามาขังไว้นะครับมันขาดอาหารมันก็เลยเหลือตัวแค่นี้ครับ
<laughs>
ใจออกดีๆนะฮะโอ้อันนี้อย่าทิ้งนะครับ
จะไว้กินติค่ะ
เอาไปล่อแมงวัน
โอ้ ไปรอแมงวัน ไปรอบอกไม่ขึ้นติ
เพราะ วันนี้ไมเคิลถูกสังหารเยอะเลยทีเดียว <laughs> เราจะใช้เวลาในการ แทะเนื้อนะครับของปลาทูอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
ประมาณ <laughs>
เพราะว่าเราจะเอาก้างออกอย่างละเอียดมากเลยทีเดียว นี่เนื้อปลาทูพี่น้องครับอ้าว
เอาคือเปลี่ยนไว้แท้
เนื้อปลาทูครับนี่ สุดยอดเลยทีเดียวเชียว เอาละครับคุณผู้ชมครับสี่ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกครับเพราะว่าเราโกหกจริงๆ <laughs> ตำครับทีนี้หลังจากที่เรา แกะเนื้อปลาทูเสร็จแล้วนะครับเราก็ตำให้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ เราใช้ประมาณการตำนี้กี่ชั่วโมงครับคุณแพรวพราว
ตำให้ละเอียดค่ะ
ตำให้ละเอียดนะครับ
ให้เป็นเป็นผง
ให้เป็นผงก็ประมาณสองวันนะครับ
โอ้
<laughs> นี่ครับเนื้อปลาทูของเราจะขาวมากเวลาโดนกับพริกแล้วมันจะ รู้สึกว่ามีความอร่อยหอมขึ้นมาทันที นะครับ ตำเข้าไปตำเข้าไป แม่สั่งตำเกิดมาเพื่อตำนะครับแพรวๆนะครับ
บ่ได้ตำบักหุ่งหลายมื้อแล้วเด้อ
ไม่ตำหลายวันแล้วเพราะว่าไม่มีเพื่อนกิน เพราะหมกเองก็กินไม่ได้ช่วงนี้ท้องไม่ดี <laughs> ต้องให้ น้องเชื่อมมากินกับแพรวๆครับพี่น้องครับนี่อ่ะจากนั้นเราก็บีบมะนาวลงไปนะครับโอ้โหน้ำมะนาวครับ
ใส่บักนาว บีบมะนาวหวดเลยค่ะ
ขนาดบีบนิดเดียวนะครับถ้าบีบทั้งลูกคงจะท่วมเถียงนาของผมเลยทีเดียว
ใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง
ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ
ซิมมึงก่อน
ชิมดูก่อนนะครับ วันนี้เราไม่ใส่น้ำปลาร้าใช่ไหมครับ
บ่ได้ใส่ค่ะ
แล้วน้ำปลาร้าหมกฮวกอร่อยมาก
ฮู้บ่ว่าสินค้าที่ขายดีของเราคือหยัง
คืออะไรครับ
ขนมจีน
ขนมจีนขายดีมากนะฮะ
ขนมจีนแล้วก็แจ่วบองแล้วก็ปลาสร้อย
โอ้โห
รอบนี้ปลารสปลาเสียบธงปลาเสื่อมขายดี
ขายดีดีทุกอย่างก็ว่าเลยนะครับไม่ต้องไปอ้อมค้อมนะฮะ ชิมก่อนนะครับ
ซิมก่อน
เป็นไงครับ
ใส่
อร่อยใช่ไหม
ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง
ปลานิดนึงนะครับ
เพราะว่าปลาทูเขาจะมีความเค็มอยู่แล้ว
อืม ปลาทูเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้น้ำปลาเยอะนะครับ
จ้ะ
เอาเข้าไป กินเข้าไปไม่ขึ้นตาโป
หลังจากนั้นเราก็จะเอาหอม
หอมใส่นะครับ
ซอยลงไปเลยพี่น้อง
แล้วก็ตำอีกใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ ให้เข้ากับหอมแล้วก็พอแล้ว อืม
อืม
น่าอร่อย
สุดยอดเลยทีเดียวเชียว
แล้วล่ะเด้บัดนี้
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
จ้ะ
เราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับเป็นอันเสร็จพิธีในการกินนะครับ โอ้ในการทำอาหารวันนี้นะครับ อ่ะแล้วเราไปกินกันครับ เอฟ ซี ครับ น้ำพริกปลาทูแห้งแล้วครับโอ้โหสีสันน่ารับประทานมากเลยทีเดียว ข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆก็คงจะอร่อยมากนะครับ อือหื
เสร็จเรียบร้อย
อ สีสันน่ารับประทานมากกันเลยทีเดียวชูถาดหน่อยครับชูถาดหน่อยครับคุณแพรวพราว
มา แล้ ว นี
นี่เลยนะครับเมนูของเราวันนี้ครับไปไปแสตกกันเลยครับ
่ ได้แล้วค่ะ <chuckles> มากินนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วแล้วเจ๊หมก
มาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูปลาสร้อยขาวทอดแล้วก็น้ำพริกปลาทูแห้งนะครับ
จ้า
นะเราจะมาดื่มกันนะครับโอ้
ดื่มหยัง
เราจะมาแสตกกันนะครับแสตกแปลว่าอะไรครับ
เออเอาเสียตกลูก สแต็ก
สแต็กครับอ่ามาสแต็กด้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ขั้นแรกเราต้องปั้นข้าวก่อนนะครับ
พุ่นพี่น้องเอ้ย จ้าเอาปั้นก็จำ
เสร็จแล้วเราก็ คุยเอาเลยนะฮะโหพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆเลยแม่
อ่ะ
คำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เอาใส่ปากครับ
แซ่บบ่
โอ้สุดอยู่หัน
สุกในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
อือ
พุ่นนะเนื้อเป็นพงเป็นผงอยู่พี่น้อง
อร่อยมาก
ปลาขาวสร้อยนะคะ ทอดเป็นพวงก็ได้เด้
ทอดพ่วงกันได้
เออเอาไปทอดขายเป็นพวง
ครับ มาเลยครับคุณผู้ชมครับ กินต่อกินต่อ นี่เป็นปลาสร้อยขาวครับพี่น้องครับ
กิน
ปลาสร้อยขาวนะครับ อือ พ่อต้องเอาไปตำแก้ว
ตำแก้วก็ได้ด้วยเนาะปลาสร้อยนะ
ใครที่ชอบตำแก้วฮะตำเลย นะอร่อยมาก อืมอืม ม่วนไส้ผักม่วนไส้ผักซี่พี่น้องเอ้ยม่วนไส้
เอาผักชีคือบ่ไปอยู่วัด
ผักซี่อิสระ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เดี๋ยวอีก
เหนียวอีหลี กิโลดข้าวน่ะมันเฮ็ดยาก
หืม
ข้าวน่ะเฮ็ดยาก
เฮ็ดเอาดิ
กินไปเลยเฮ็ดเอาตัวบ่เห็นบ่
ไม่ปลูกเอาดิ
ก็ปลูกนั่นล่ะ อืม
อืม
อืมบ่ได้กินหลายมื้อก็แซ่บคือเก่าเลย
อืม
หอมใส่
ปลาแห้งเราเนี่ยถ้าเราทานไม่หมดพยายามผึ่งไว้นะฮะ
พึ่งแดด
ผึ่งร่มไว้
พึ่งร่มไป
ผึ่งแดดมันสิแห้งกว่าเก่า ผึ่งร่มไว้ แซ่บบ่แพ้ว
แซ่บอยู่ พี่พร <laughs> พี่พรพี่พร เมื่อหนาเอาไปแห่งไปแลก หน่อไม้เราเด้อ
หน่อไม้จังน้อยก็ขึ้น นะฝนเข้ามานี่ พี่น้องเอ้ยว่าแต่สิกิน ช่วงนี้เราต้องกินอาหารตามฤดูกาลไปก่อนนะครับ อย่างเช่นผักชีนะฮะม้วนใส่ฮะ
โอ้ยคือแซ่บ
กินได้หลายรสผักพี่น้อง
กินผักบ่อ้วน
มันดีต่อสุขภาพค่ะ อือหือ
อืมแซ่บ
ไม่ได้กินโดนแล้วแจ่วปลาทู
เออ บ่ได้กินโดนแล้วอีหลี
เคี้ยวง่าย
อืมมึงมึงน่าอยู่สวนเฮาเนื้อบักใหญ่ อืมไม่ขึ้น หนีเด้อไม่ขึ้น อาปากกว้างๆ เอฟ ซี เพิ่นอาปากนำ
บักนาว บ่แม่นบักเกี้ยงนี่
อืม ปลาแห้งกินได้ทุกคาบเลยอีหลี อืม
อืม พี่น้องเฮ็ดเสียงกินเนาะพี่น้องเอ้ย ผักซี่งามหลายพี่น้อง
งามอีหลี
ออม ใส่ปลาใส่เนื้อก็แซ่บ
มื้อหน้าจะเฮ็ดเมนูหยัง
ไก่ย่างมดแดง
เอฟ ซี เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นเห็นบ้านเจ้า
อืม
ข้อยไปอ่านคอมเมนต์
เพิ่นว่างได
เพิ่นว่าบ้านเป็นตาอยู่
เป็นตาอยู่ตัวพี่น้องบ้านผม
อืม
ติดน้ำโขง
แต่ว่ามื้อวานเสียดายบ่ได้พาไปเบิ่งน้ำโขง
มื้อน่ะ
เพราะว่า
เฝ้า
ทั้งฟ้าวทั้งนั้นแบบว่าคนหาปลาแบบ มันมันอั่นไปช่วงนั้นเขาเจ้าบ่หาปลากัน
เดี๋ยวผมสิพา
ต้องช่วงแลงๆว่ะ
พาขี่เรือเนี่ยเรือกีบเนี่ย
อืมไปขี่เรือเล่นติ
บ่หาปลาน้ำโขง
ห่วย บ่มึงว่าพาข้อยไปขี่เรือ
บ่คลาสสิกมันหรอก เฮาสิขี่เรือออกไปกลางน้ำโขง
โอ้ข้อยบ่ไปนำเด้อ
เสร็จแล้วก็สิปล่อยลากอวนเข้ามาปล่อยอวนไปไหลไปครับพี่น้องไปเบิ่ง
ข้อยย้าน
เดี๋ยวพาไป บ่ต้องย้าน มีข่อยอยู่ทั้งคนเจ้าสิกลัวหยัง
เว้ยอันนั้นเป็นตาย้าน ก็ย้อนเจ้าแล้วข่อยย้านเรือขวม
ผมอยู่กับน้ำโขงมาแต่น้อยครับ
เจ้าก็ไปนำลุงสองคนแล้วข่อยถ่าอยู่ฝั่ง โอเคบ่ อ้ายกับน้องไปนำกัน
ผม ผมว่ายน้ำเป็นตั้งแต่อายุห้าปี
โอ้ยข่อยว่ายเป็นตั้งแต่ข่อยอายุปีหนึ่งรู้จักความ
ว่ายแบบไหน ตุ้ย เพราะเราเป็นลูกน้ำโขงครับพี่น้องครับ มีเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ดิ น้ำโขง
อิหยัง
อยากฟังบ่
เจ้าฝันแม่นบ่
บ่ฝัน เป็นเรื่องจริงที่ผม ประสบเจอตั้งแต่อายุประมาณเจ็ดแปดขวบ
อืม เว้าให้พี่น้องฟังแหน่อันเรื่องเรือนั่นบ่
แม่น เมื่อนั้นผมไปเล่นน้ำโขงเนี่ยครับบ้านผมจะเป็นหาดทราย ย่างออกไปเท่าไหร่ก็ตื้น
อืม
แต่ว่ามีช่วงลึกก็มีช่วงลึกเนี่ย เขาเรียกว่าพัก ถ้าตกพักตอนนั้นสิลอยเข้ามายาก คือน้ำนี่ส่งออกไป ส่งออกไป
ตกห้อง
แต่ผมก็ตกมาแล้วนะ ช่วงนั้นที่กำลังมุดน้ำอยู่ มุดเล่นน้ำ ผมสิเล่นน้ำอยู่ประมาณเนี่ยเพียงข้อเนี่ย แล้วก็มุดหาเก็บ ขี้หินน่ะนะ ในใต้น้ำ บังเอิญว่า เท้าผมเนี่ยครับ ไปสัมผัสกับไม้ ไม้คันไม้ครับ มันสิเป็นคันเรือ แต่ว่าบ่ฮู้ไม้หยังที่แรก ไปเหยียบปุ๊บเอ๊ะไม้หยังเกิดความสงสัยครับด้วยความเป็นเด็กน้อย <coughs> ก็เลยมุดลงไปครับ
อืม
มุดลงไปควัดทรายออก ใต้น้ำโขงนี่นี่ มุดออก เห็นไม้ครับเพราะน้ำมันใสครับพี่น้องต้องบอกว่าน้ำใสเห็นไม้มันเป็นคล้ายๆไม้เรือคัดเรือมันสิเป็นที่นั่งนะ
อืม
เอ๊ะ มันคล้ายๆเรือก็เลยควัดไปอีกเป็นเรืออีดีครับพี่น้องครับ ผมใส่เวลาควัดดินออกเนี่ยทรายเนี่ยที่มันถมเนี่ย ประมาณเกือบ ชั่วโมงครับผู้เดียวได้บ่บอกผู้ใดว่าหมู่เขาก็เล่นไป
เอ้า มุดอยู่ชั่วโมงหนึ่งน่ะ
บ่มุดขึ้นมาตัวเนาะ ขึ้นมาหายใจเขาก็มุดลงไปต่อ
บ่นึกว่ามุดอยู่หั่นบ่ตายแล้วบ่
สุดท้ายผมได้เอาเฮือนั้นขึ้นมาได้นะครับ เฮือเป็นเฮือข้อเออเรือคอที่ เขาทำจากต้นไม้ต้นเดียวครับ
อืม
นะ ผมเอาขึ้นมา ซึ่งแปลกว่าเฮือลำบักไงเนี่ยผมเอาขึ้นมาได้ผู้เดียว งงบ่
บ่งง
คล้ายๆว่าเพิ่นอยากขึ้นมาเนาะ คันแม่นต้นไม้ก็ได้ การที่เอาเฮือขึ้นมาเนี่ย เขาต้องคอยพยุงมันขึ้นมาพอพยุงปุ๊บพอมันพ้นน้ำเนี่ยเขาจับท้ายเฮือ โยกจังซี่ครับน้ำมันสิไหลออกจากเฮือ ผมดึงเรือเขามาฟังครับเรือลำนั้น ผมเบิ่งแล้วมันมีความ มันมีความขลัง นะครับเป็นเรือสมัยก่อน ผมก็ลากเขามาจอด ที่ตาฟังไว้แล้วก็ <coughs> เอาเชือกมัดเชือกมัดไว้ครับ ลักนะครับ แล้วผมก็แว่นขึ้นไปเรื่องวิ่งขึ้นไปข้างบนบ้าน ไปเรียกผู้ใหญ่ลงมาดูนะครับ ผู้ใหญ่ก็บ่เชื่อเฮือหยังเฮือหยังนะเรืออะไรว่าซั่นเรือเก่ามัน เพิ่นก็แล่นนำก้นลงมาฮู้บ่ครับ พอลงมาถึงหม้องเรือผมจอด บ่เห็นแม้กระทั่งเชือกกระทั่งตอครับ นี่คือเรื่องจริงเลย ผู้ใหญ่ว่าผมตั๋วบัดนี้โอ้ยบักนี่หาตั๋วหมู่ผู้ใหญ่มั่ง เว้าไปเพิ่นก็บ่เชื่อ บ่เชื่อครับผู้ใหญ่
ตั้งแถวแถวบ้านเจ๊มกนะ เพิ่นจะมีพระธาตุกลางน้ำเนาะ ที่ว่า
เลยลงมา แม่นครับ
เป็นพระธาตุเป็นพระธาตุอันที่ว่าอหยังบอกให้ฟังนะ
เป็นพระธาตุอันนั้นก่อนสิถึงบ้านเป็นพระธาตุล่าหนอง
อืม
ซึ่งเป็นพระธาตุบรรจุอัฐิขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดถล่ม เมื่อหลายร้อยปีแล้วถล่มลง ร้อยกว่าปีละสองร้อยละ ล้มลงหัน ตอนนี้เหลือแต่ฐานนะครับ ซึ่งเคยไปกราบไหว้เทื่อนึงนะครับ
เห็นยอดนะ
มีฝรั่ง
ต้องต้องขี่เรือเข้าไปกลางแม่น้ำโขงเนาะ
มีนักดำน้ำจาก ต่างประเทศนะเขามาบิดมาสำรวจเลย เห็นแต่ฐานแต่ว่าส่วนส่วนปลายจมดินลงไปแล้ว
อืม
นะครับ ไต่ลงไปอีก
เห็นเห็นโผล่น้ำขึ้นมาเนาะ
โผล่ขึ้นมายามหน้าแล้งเห็น
ยามหน้าแล้ง คนมาท่องเที่ยวก็ ไปจ้างเรือ ให้เรือพา ข้ามไปพุ่นจะเป็นเรือแพใหญ่เนาะ เขาเคยไปถ่ายทำรายการ สวัสดีประเทศไทย เป็นครั้งแรกคือกันที่ว่าได้ไปสัมผัส ตรงนั้น องค์พระธาตุ
แล้วผมนั่งจดจำสมัยเรื่องเรือลำนั้นนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง หรือเพิ่นอยากให้เราไปปลดปล่อยเพิ่นขึ้นมาบ่หรือจั่งใด
สิบอกอันหนึ่ง
หึ
ผี
เพิ่นอาจสิ
สิ่งที่เรามองบ่เห็น
อาศัย เราขึ้นมาดึงขึ้นมาปลดปล่อยเพราะเพิ่นจมดินมาหลายปีผมว่านี่ หลายร้อยปีแล้ว
อืมอิ่มนะเอาน้ำมากินนะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมถึงบอกว่าผมเคยเจอเรื่องนี้มา ใต้แม่น้ำโขงนะครับ เรื่องพญานาคผู้เฒ่าแต่ก่อนเพิ่นก็เคยเห็นเป็นหอนแดงๆอะหงอนสีแดงขึ้นมากลางน้ำโขงยามค่ำ
เชื่อตั่ว เชื่อเรื่องพญานาคเพราะว่าหยัง เพราะเคยฝัน เคยฝันอีหลีเดะค่ะ ตั้งแต่น้อยน้อย ตั้งแต่น้อยน้อยอยู่ อยู่ประถม ฝันเห็นเทวดา
โอ้
อีหลี อันนี้ อันนี้เรื่องจริง ฝันเห็นเทวดาแล้วที่ว่าเป็นคือจั่งอยู่ในละครเลยอีหลีเดะ ที่ว่ามีอันแหลมๆน่ะ แล้วเพิ่นลอยอยู่น่ะ อู้ย นางฟ้าเทวดามีแต่องค์หล่อๆงามๆ
ห่วย
จนแบบ อู้ เป็นหยังเจ้าของคือฝันแบบนี้ ฝันเห็นเทวดา แล้วอั่น พออั่น พอใหญ่มาขึ้นมัธยมเดะ ฝันเห็นพญานาค ฝันว่าเจ้าของเนี่ย สมัยชาติแล้วน่ะ เป็นลูก เป็นธิดาพญานาค
แม่
อันนี้ความฝันเดะนี่
บ่
แม่น จำ จำได้บ่เคยลืม เพิ่นบอกว่า อั่น เป็นลูกสาวของเพิ่นนะ
อืม
ตั้งแต่อยู่ ม. หนึ่งพู้นน่ะค่ะ ฝัน แต่อั่น แต่ในความรู้สึกเจ้าของคือว่า เออ เราก็บ่แม่นดอก อาจจะเป็นแบบแค่ความฝัน แต่ แต่ที่จริงน่ะเราเชื่อเรื่อง เรื่องพญานาคเนาะพี่หมกเนาะ เพราะว่าเราเกิดอยู่ลุ่มน้ำโขง
พญานาคนี่แต่กี้เพิ่นบ่เอิ้นพญานาคเพิ่นเอิ้นเงือก
อืม
เงือกเด้อระวังเงือกเด้อเงือกสิขึ้นมาเด้อ
อืม
คือพญานาคสิเป็นหงอนขึ้นมาสีแดง
อืม
แล้วก็เรื่องหนึ่งที่อ้ายผมหรือหลายคนในหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยบ้านผมเจอคือผีพายครับพี่น้องผีพายผีพายน้ำเนี่ย
อืม เป็นจั่งใด
เพิ่นสิไปหาปลายามคืนบ่มันเป็นเงานำน้ำน่ะแล้วก็เสียงหัวคือผู้หญิงเนี่ยครับ
อืม เป็นอันตรายบ่บัดนี้
อืมคือเป็นผีเฝ้าน้ำเพราะหยังนี่ล่ะ
อืม
ผีพายเขาเอิ้นผีพายผีพรายน้ำบ่เป็นอันตรายคันบ่ไปเฮ็ดหยังบ่มันผิดน่ะ
อืม
อย่าไปเฮ็ดแนวแนวบ่ดีฮะ
โอ้ กินเบิดอีหลีตั่วเนี่ย
หือ
เอาให้เกลี้ยงเลย จ้ำให้หมดเลย
บ่อิ่มแล้ว
โอ๊ย อย่า อย่าให้มันเหลือแหม ส่ำนั้นแหม
โอ้ยกินแหม
คุยกินเล่น คุยกินเล่น โอ้ บักไมเคิลเอ้ย
มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
หยิบแหม หยิบเลย
หือ
อื้อ หยิบหมดนั่นน่ะ
อืม
เชื่อข้อยนี่
ท้องยังบ่ดี
อือ กินเล่นก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ มาเว้าให้กันฟังซื่อๆค่ะพี่น้อง บ่มีแนวเว้าก็เลยเว้าให้ฟังซื่อ
มันเคยสิ่งที่เคยเจอมานะครับอันนี้บ่ได้กุเรื่องขึ้นนะเป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม เรื่องจริง
ที่ประสบพบเจอตั้งแต่สมัยน้อยๆเพราะบ้านอยู่ติดน้ำโขง
อืม
คันแม่น ผีสางนางพายก็อยู่แถวนั้นเพิ่นก็สิฮักคือลูกคือหลานนี่ล่ะวะ พอเห็นซุค่ำนะ ค่ำมาก็พากันไปอาบน้ำโขงน้ำโขงนี่คือ
เห็นสุแลงติ
แต่ก่อนน้ำโขงกับฝั่งไทยฝั่งลาวมันฮ้องใส่กันเดะเดะ ผู้สาว
บักเพิงสิบ่
สาวลงมาเล่นน้ำนี่เอิ้นใส่โลด
พูดแล้ว
หัวทบปมือนี่ล่ะ เอิ้นใส่เขา มักหยังรู้บ่ มักเวลาเราฮ้องไปมันเสียงก้องคืนมา เพราะฝั่งลาวสิเป็นจั่งซี้เดะ
อิหยัง
คล้ายคล้ายหน้าผานะฝั่งนั้นทางเราสิเป็นหาดแม่นบ่ เวลาเราฮ้องออกไปมันสิผู้สาวจั่งซี้มันก็ผู้สาวผู้สาวผู้สาวจั่งซี้นะมันเป็น echo
กินให้เบิดแม่หั่น
อืมเอาไว้น่ะ
ง่ายสร้างว่าข้อยกินก็ได้
อืม อืม
อืมอิ่มแล้วไปลา เอฟ ซี
ฮะ
ลา เอฟ ซี จะไปตำแจ่วปลาแดก
เจ้าหยัง
ก็จะไปตำแจ่วให้แม่พรเพิ่นบอก ตำแจ่วอันแมงดาให้เพิ่น
โอ้ ตำใส่ปลาร้าเรานี่บ่
แม่นก็มีปลาร้ามีแมงดามีพริกเอ่อป่น
น้ำมันนี่
เฮ็ดสูตรคือจั่งที่ข่อยเฮ็ดมื้อนั้นนะเพิ่นเห็นข่อยเฮ็ดแล้วเพิ่นอยาก
ตำแบบลาวๆ
แม่น
เขาเรียกว่าน้ำพริกลาว
จ้ะ
น้ำพริกลาวนี่
คือเราจะบ่ใส่หัวแมงดา เราจะบ่ใส่อันกลิ่นแมงดาน่ะแหมเราสิใส่แมงดาโตเป็นๆโตสดๆเนี่ยพี่น้อง
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิไลฟ์สดให้เบิ่งกันแล้วกัน เนาะ
สิไลฟ์สดอยู่หวะ <laughs> บ่ไลฟ์ดอกพี่น้อง
ไลฟ์บ่ บ่ไลฟ์บ่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้องอยากได้อันใดเมนูใดก็ ทักมานะคะอยากได้ปลาแห้งขนมจีนก็ทักมาในไลน์ได้นะคะ เอ บี บี สองสี่ห้าเจ็ด
ครับ
หรือว่าโทร ศูนย์หกสี่ แปดสามหนึ่ง ศูนย์สี่เก้าเจ็ด ค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
สินค้าเดี๋ยวสินค้าของเรานั่นยังมีซุมื้อนะครับพี่น้องสั่งได้ตลอดนะครับถึงแม้ว่าเราบ่ได้ลงคลิปนะครับแต่ว่าก็ยังมีทุกวัน
ฮะ มีทุกรอบ จ้ะ
พี่น้องสิซื้อเป็นของฝากนะครับซื้อเป็นของต้อนนะฮะซื้อไปกินเองทานเองร้านอาหารภัตตาคารต้องการก็สั่งได้เลยนะครับ
บุย จ้ะ
อ่ะ
เอาละบ่
ลาไปแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้ะ